รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอปอเทพญาณ มีคลิปดีๆจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะติดตาม เพราะว่าเนื้อหาธรรมะนะคะ ก็ถูกทำมาให้อ่านง่ายฟังง่ายชมง่ายนะคะ กับพระอาจารย์สุชาติอภิชาโตแห่งวัด ญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งหมอปอก็มีความศรัทธา แล้วก็ทางครอบครัวทีมงานก็เคยไปฟังเทศน์นะคะ วันนี้เลยมีคลิปที่เรียกได้ว่าน่าจะเข้ากับสถานการณ์ยุคนิวเจนยุคปัจจุบันนี้นะคะ มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาฟังกัน3คลิปนะคะ คลิปแรกนะคะ มีคำถามนะ ปุจฉานะคะ แล้วก็มีวิสัชนา จากท่านนะคะ กับคำถามที่ว่าถ้าลูกไม่รักแม่ ไม่คุยกับแม่ ไม่เสวนากับแม่ จะเป็นบาปหรือไม่ มาฟังคำตอบกันค่ะ
ไม่บาปแต่ไม่ได้บุญไม่มีความกตัญญูไม่มีความรักแม่ไม่มีความห่วงใยแม่ อันนี้ก็ไม่บาปไม่ได้ไปตบแม่ไม่ได้ไปตีแม่ไม่ได้ไปทำร้ายแม่ ถ้าไปทำร้ายแม่ถึงบาป
และคำถามที่2นะคะ มีคนถามท่านไว้ว่า วัยรุ่นในปัจจุบันนะคะ มีแนวคิดว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากเกิดมาเลย แล้วก็พ่อแม่เนี่ยนะคะ ไม่มีบุญคุณกับพวกเขา ซึ่งพ่อแม่เป็นคนทำให้เขาเกิดมาเอง แบบนี้ได้ยินแบบนี้นะคะ ควรจะคิดยังไง วางใจยังไง มาฟังพระอาจารย์สุชาติตอบกันค่ะ
เขาก็อยากมาเกิดถ้าไม่เกิดเขาไม่มาอยู่ในท้องเราหรอก ความอยากนี้ก็พาให้เขามาเกิด เขาก็พูดแบบข้างๆคูๆไปตามภาษาคนที่ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเพื่อจะได้ไม่มีการรับผิดชอบ ว่าเราเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่อะไรทำนองนี้คนสมัยนี้พยายามที่จะหลีกเลี่ยง ไม่อยากจะยอมรับว่าเราเป็นหนี้บุญคุณของพ่อของแม่ ที่ให้กำเนิดกับเรามา แล้วก็ไม่รู้คุณค่าของการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ว่ามีคุณค่ามากน้อยเพียงไรด้วย อันนี้ก็เลยทำให้คนคิด ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดไปหมด พ่อแม่ก็ต้องมีความรับผิดชอบเมื่อทำให้เขามาเกิดแล้วในช่วงที่เขาเลี้ยงดูตัวเขาเองไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงดูเขาไป จนกว่าเขาจะโตแล้วเลี้ยงดูตัวเขาเองได้ก็หยุด เลี้ยงดูเขาได้ มันก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญได้สร้างความเมตตากรุณาขึ้นมาในใจ
และคลิปสุดท้ายนะคะ หลายๆคนก็จะเห็นว่าไม่มีศาสนาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนะคะ ฉันไม่เชื่อใครเลยนอกจากตัวเองแบบนี้จริงๆก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าเรานะคะเป็นคนที่อยากจะทำให้ความศรัทธาเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะ หลังจากหลายๆท่านอาจจะสูญเสียความศรัทธาในศาสนาในพระพุทธศาสนาในกรรมดีกรรมชั่วในบุญกุศลมานะ มากมาย อยากทำให้มันเกิดขึ้นกลับมาอีกครั้งต้องทำอย่างไร มาฟังพระอาจารย์สุชาติตอบพวกเรากันค่ะ
ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นพระไตรปิฎกศึกษาพระสูตรสำคัญต่างๆเช่นธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมงคลสูตร อาทิตยสูตร สติปัฏฐานสูตรเนี่ยกาลามสูตรเนี่ย การเชื่ออย่างไรถึงเรียกว่าเป็นการเชื่อ อันนั้นไม่ควรเชื่อเชื่อแบบงมงายหรือเชื่อด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยต้องเข้าหาธรรมศึกษาพระสูตรหรือเข้าหาฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์ก็ได้ ฟังบ่อยๆเข้าแล้วมันก็จะเกิดความเข้าใจจะเห็นคุณประโยชน์ของธรรมแล้วก็จะเกิดศรัทธาขึ้นมาเหมือนเราดูโฆษณาเนี่ยถ้าเราไม่ดูโฆษณาเราก็ไม่รู้ว่าสินค้าชนิดนี้มันเป็นยังไงดีชั่วอย่างไร นั่นแหละ เข้าหาพระพุทธเจ้าหาพระอริยสงฆ์ก็เหมือนการไปดูโฆษณา ของธรรม พอได้ยินรู้ว่าสรรพคุณของสินค้านี้มีอย่างไรดีอย่างไรโอ้มีวิมุตติมีการหลุดพ้นมีมรรคผลนิพพาน มีการเวียนว่ายตายเกิดในสุคติ ก็จะทำให้เกิดยินดีขึ้นมาอยากจะปฏิบัติตามขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดศรัทธาขึ้นมาเกิดความเชื่อขึ้นมา
ต้องกราบนมัสการนะคะ พระอาจารย์สุชาติรวมถึงทีมงานของท่านด้วยนะคะ ที่ส่งคลิปนี้นะคะ มาให้หมอปอได้เผยแพร่ออกอากาศในวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ เดี๋ยวในช่วงเดือนนี้นะคะ หมอปอก็จะได้มีโอกาสนะคะนำคลิปที่ท่านอยากจะเล่าธรรมะถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยเฉพาะนะคะ ออกอากาศให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนช่วงปีใหม่นี้ ยังไงฝากกดติดตามหมอปอได้นะ และใครอยากชมคลิปเต็มๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว FM 106 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอปอเทพยา แล้วก็ทีมงานผลิตคลิปดีๆ คอนเทนต์นะคะ ทั้งสายมูธรรมะดีๆต่างๆ ให้ท่านผู้ชมท่านฟังต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพยาน
สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น